โรอย่างจัดกะ
<laughs> ไม่วิ่งมาได้ประมาณนะครับหกพันใหม่มากอะครับ
เบาะเวลาเปิดมันมันอ๋อ
ดูข้างใน ข้างใน
แม่ปืนที่ไหนอะ
โคตรฮอกไกโดครับ โอ้โหนี่เรามาถึงญี่ปุ่นกันแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> ต้องลงแล้วเข็นกันเออ
ลงแล้วเขียนคะ
ตายแล้วถ้าถ้าเป็นบิ๊กไบค์ที่ล้มแปะไปเรียบร้อยคำนี่อย่างกินนี่วะนี่
ข้าวไม่กินบอ
สวัสดีครับลุงพูน Channel เซาะกินเซาะแอลแถวๆปื้นกันล่าง <laughs> วันนี้มีอย่างพวกครับมีพัสดุมาส่งครับ นี่อย่างพวกเนอนี่นะดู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  อย่างพวกแข่งๆเนี่ยครับ <laughs> หลายคนก็ได้อาหารใน Facebook แล้วนะครับเออ เขาจะเปิดดูกันเนาะ <laughs> นี่อย่างนี้ <laughs> แม่งอย่างอยู่ไหนเนี่ย เออ แต่แทนมาแล้ว
สวัสดีค่ะแมนมันแมน
สายฮาโดนป้ายยาไปแล้วครับ
งามบ่
เป็นในห้องโอ้สวยสวยสวย
ลูกรักมาแล้วครับ
โอ้โหลูกรักคันใหม่จะจะเอาไปออกทริปทางใดนี่สายฮะมีก็หมอกก็ควันนี่
อืม ฮะ โรอย่างจัดกะ
<laughs> จัดการรออย่าง
เออเนี่ยแมนนั่นแมนดับอยู่สามแยก
เออ วันนี้
<laughs> ได้มาแล้วกับแต่แก
<laughs> มันเป็นคาดครับแล้วเกียร์หนึ่งสองสามจมมาสู่ตังเขาว่าอยากได้อยากได้ว่ะ
ใส่ไฮยังหมาคุ้นเคยกับเกียร์มีคาดเด้อ
พอมาถึงหน้าบ้านดับปุ๊บเข็นเนอะเข็นเข้าบ้านแงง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 
แล้ววนยังมาหันสามแยกเด้อคนยืนพอกันแล้ว
<laughs> เป็นไงบ้าง
ดับ สตาร์ทบึ้ด ใส่เกียร์หนึ่งบึ้ด แล้วมันไหลลงดอยอ่ะมันตีดอยด้วยนะลงลิงอ่ะลิงคือดอยไม่หรอ
เออ ลิงหรือว่าทางชันนะครับ
ทางชันลาดชันอ่ะ เบรกปล่อยก็ไม่ได้เหยียบตีนเหยียบตีนปล่อยคลัดคลัดเร่งเร่งบึ๊บบึ๊บ
<laughs>
สิบรอบอ่ะ ก็เลยยู้มาทางลาบเราถึงจะสตาร์ทได้
มาทันได้ถ่ายนะท่านผู้ชม
อันนี้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยววันพุธครับพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวถ้ามันแดดดีๆแล้วเดี๋ยวผมฮะ
เอานะ ซื้อมาจะได้น่ะ
โอ้ยแล้วเบาะมันหายไปไหนอ่ะ
ซื้อมาแล้วพอหายไปไหน
โอ้คือต้องบอกก่อนนะครับคันนี้คือสภาพมือสองนะครับไม่ใช่มือหนึ่งนะครับ
เจ้า
อ่าเป็นรถมือสองไม่วิ่งมาได้ประมาณสัก หกพันกิโลมั้ง
หกพัน
หกพันครับ อ่า เปิดดู ไม่วิ่งมาได้ประมาณนะครับหกพันห้าร้อยหกสิบสี่กิโลเอง
นี่นะคะ
คือใหม่มากอะครับ
เบาะเวลาเปิดมัน
ดูข้างใน ข้างในนี่คือเหมือนของใหม่มากเลยครับเนี่ยโอ้โหได้มาคือคุ้มอ่ะ
มัน เปิดออกมามันเหมือน คือมันไม่ได้เหมือนเบาะทั่วไปแบบนั้นน่ะ
อ่า เปิดเซ็ตล็อกบัดดีโต๊ะหายครับ
เปิดแล้วก็มีเปิ้นเปียโหลดนี้คือจบข่าวนะคะ
<laughs> ขับปิ๊กบ้านได้ได้หนังเล็กกลับบ้านนะครับ
ที่บอกเกียร์ว่าเกียร์หนึ่งสองสามสี่เนี่ยมันเสียข้อตรงนี้เลยเนาะแต่
แต่จริงๆถ้าคนลุยป่าจริงๆผมจำเป็นต้องได้ดูเกียร์ครับดูต้นไม้ต้นตอกไปก็ได้ สายฮานี่เอาดับตลอดเลยปั๊บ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 
นี่ ใส่ห้าตัวเตี้ยนะคะแต่ขายังตึงอ่ะ
อืม ขาถึงเนาะ คันนี้เปิงเนอะ คนคนเจ้าของร้านว่าใจเขาก็
ว่าไง
เฮ้ยพี่นี่ขี่เปิงได้ว่ะออกมาอย่างเว้นเหมือน
สายฮาชอบตั้งแต่อายุสิบแปดละ สายฮาอยากได้
อืม สายเว้นนะที่ซ้อนคนซ้อนกับผมมีแล้วนะ
แบบนี้แหละ
อันนี้เครื่องร้อยยี่สิบห้านะครับ เอส เอฟ เนาะอันนี้เป็น
ค่ะ
รหัสเป็นรถโซ่นะครับ
งามก็
สวยอยู่สวยอยู่ อ่าทะเบียนทะเบียนห้องเพื่อดูดีกว่านะ
ซื้อหวย
<laughs> ในนี้เนี่ยมีห้าสองตัวครับ
ไปซื้อหวยเดี๋ยวโอ้ยเปียจัดเรียบร้อยครับรอบนี้สองตัว
อ่าสวัสดีครับพี่เปีย
สวัสดีค่ะ
อ่าเป็นในห้องงามก่อน
เดี๋ยวเปียจะ เดี๋ยวก่อน
งามแต่
อุ้ยเปียถ้าอุ้ยเปียใครขี่รถนะอุ้ยเปียต้องไปตัดผมเหมือนสายฮาเนอะ
<laughs>
โอ้
มันคือนะถ้าลุงพูนมีแล้วอ่ะ จัดกับอุ้ยเปียเลยเนอะ
แน่นอน
จะเธอเปียเลยนะเฮ้ยเปียได้ไปเสริมสวยเนาะ
เอาสีแบบนี้เลย
อ้าวยาวละท่านผู้ชมดูยาวแล้ววันนี้เราจะเงียใดเนี่ยเอารถมาจะออกไปไหน
เจ้า จะไปไหนล่ะ เอาไปเซอร์ไพรส์ขาย
อืม
มีคนใครได้อยู่คนหนึ่งค่ะ
อืม
อ่า
เมื่อกี้ผมโดนบ่นหูชาไปรอบหนึ่งแล้วครับ
คือ มีอยู่คนมีอยู่สองคนคนหนึ่งถ้าบอกปุ๊บหูชาปั๊บ
อ่า
แถมคนบอกปุ๊บปัดท่อยิ้มจนถึงใบหูบน
อ่า
อ่าคอยดูว่าขาย ไป
อะไรอ่ะจะไปคืนเนี่ยนะ
ไป ไปคืนนี้เลยกี่โมงเนี่ย
โอ้โห ตอนนี้
อุ้ยเปีย ฝากบ้านด้วยเด้อ
ตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วนะ
เปีย ฝากบ้านด้วยนะอุ้ยเปีย
ระยะทางจากนี่ไปเชียงดาวไปเจ้าของใกล้ๆนะ
มันเป็นยังค่ะ
อ่า
โอเคก่อน
สายฮาจะไปเว้นครับคือคือของใหม่ครับอ่า
ใส่หาใครขี่กันอะไรเนี่ย
รถยังไม่ได้นะครับรถมันบอกว่าได้วันนี้แต่ได้อย่างมาครับ สายฮาได้อย่างมา
ใส่หาได้
ได้อันนี้มา
นี่
ได้กางเกงในมาครับ
ไปค่ะ
<laughs> ใช่ครับ
เหมือนกางเกงในขนาดเลยอะ
เหมือนกันเลยครับ
ลุงพูนว่าใส่จะได้นี่ว่ะ
<laughs> คือมันเป็นไอ้โม่งนะครับโม่งแบบนี้ <laughs> แต่มันเหมือนกางเกงในมากเลยครับ
ลุงพูน เนี่ยได้นี่ว่ามันได้
อืมลองดู
ถอด
ถอดแว่น
ลุงพูนอยู่เนี่ย
<laughs> เออนะ
มันก็
เออแบบนั้นแหละเออแบบนั้นแหละ
แบบนี้เนาะ อืม
โอ้โห เขาถ่าเขาถ่า
โอเคก็
แล้วก็ใส่แว่น ขออีเลยเนาะอ๋อชอบ
ดูกระจกก่อน อ๋อท่อ แม่ปืนที่ไหนอะ
โอ้ปืนไม่ดีลูก
ป่าป่าป่าเดี๋ยวขอเตรียมครัวเตรียมอย่างแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันครับเราจะเดิน โอ้ตอนนี้เรามาถึงกันที่เชียงดาวแล้วครับ <laughs> มาดูสายฮากินข้าว
ลองท้องก่อน
<laughs> เป็นไงพ่อ อืม คือมาจากแม่ริมครับเพื่อมากินสิ่งนี้เป็นก็
ว่าไปเดี๋ยวไปหายายคำมา
อ๋อ
ไปต้องหากินที่ยายเขา
เอาคือเอารถมาเซอร์ไพรส์ยายคำไม่วะ
กินอันเนี้ยลุงพูนนี่รู้วาซาบิ
อื ตอนนี้ยายคำบนแล้วครับบนเรื่องสายฮา มาสายฮาสร้างหนี้สร้างสิน
สายห้าชอบขนาดนะข้าได้ตั้งแต่อายุสิบแปดแล้วน่ะ
อืม เราจะอ้วนไปด้วยกัน <laughs>
คำใหญ่ล้ำไปอ่ะ
เอากินเลย อืม ขับรถมอเตอร์ไซค์จากแม่ริมเพื่อมากินสิ่งนี้ที่เชียงดาว <laughs> ไม่ก่อ แต่ฮามีของเด็ดครับนี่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 
อืม ไปแล้ว
อันนี้อย่างครับ ลองแกะกินดูลูกลองชิมดูครับ
เอาอย่าบอกยี่ห้อด้วย
อืม เสียงอาจจะดังไปหน่อยนะครับ โอ้โห
เขาอยู่ที่ถนน
อันนี้ข้าวโพดกินดิบนะครับอันอย่างนี้ เอาให้หน่อยอะ
ใบยังเหี่ยวอยู่เลยนะ
กัดแล้วหอมหวานกว่ากัดเลย
เออก็นั่นแหละนี่ อืม
อืม
เกิดมายังเคยกินด้วยกินเนี้ย
อันนี้คือข้าวโพดนะครับข้าวโพด
เออ
เพื่อนบอกว่า
หรือเอาไปแบ่งตาเลินยายคำกินด้วยแต่มันมีหัวเดียวอ่ะ
เดี๋ยว
ตึงแห้งอ่ะนะมีหัวเดียวอ่ะ
พอมีแล้วกะ
มีแล้ว
อืม อันนี้คือ
อันฮักฮักชิมกึ่งหนึ่งก่อนเนาะ
ว่าอ่าครับกิน
แถมกึ่งเอาไปหื้อยายคำกับตาเลิน
แบ่งกันเซเว่นหน้ามีอยู่มั้ง
หมูเหมือนกันลองแวะดู
อันนี้ หัวเท่าไรเนี่ยแต่หาซื้อมานี่
อ๋อ
ฮะ
หัวสามสิบห้าบาทก็หาหมูเหมือนกันเดี๋ยวดูในบินเนาะ
หัว หัวสามสิบห้าบาท หัวสามารถทานดิบได้แต่ทานสดๆได้เลยไม่ต้องต้ม
บินใส่
คือข้าวโพดฮอกไกโดครับ โอ้โหนี่เรามาถึงญี่ปุ่นกันแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> แต่ว่าก็ให้ไปแล้วหลอมมันนะ
ลองดูลองดู
เป็นไง
อืมหวานขนาดเลยลุงพูนเหมือนนมเด้นะ
จ๊ะ
เหมือนนมเลย
อืมไม่เคยกิน โอ้
เหมือนนมเหมือนนมเหมือนนมสดเลยอ่ะ
ข้าวโพดฮอกไกโด
อืม
อืม
เอออร่อยอร่อย
อืม เพิ่งเคยกินนะครับครั้งแรก
ไม่เคยกินเดี๋ยวไปแวะไปแวะร้านหน้า ไปแวะห้างหน้า เพราะห้างนี้มีแค่ชิ้นเดียวอ่ะ
อืม เอาเราเราแบ่งกันกิน
เอาก่อนเลยสากินนี่ก่อน แต่มันหวานขนาดเลยนะ
หวานมากเลยเนาะ
หวานขนาดเลยอะ
อืมไปเดี๋ยวเรากินกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อแล้วเนาะสายฮาเนาะ มาสายฮาคนนี้ไปบ่ เอาก่อน
เดี๋ยววันพุธสายห้าเอาไปที่ตังอรุณไทย มันเป็นทางตรง
อ๋อ
เดี๋ยวไปฝึกมือเข้าแบบ บีบคาดบีบอย่างที่มันมันมันคุ้นเคยก่อน
อ๋อ
เพราะสายห้ามาได้
จริงๆอ่ะคันนั้นอ่ะขี่สบายมากครับ แต่คันเนี้ยโอ้โห ลมปะทะตัวเต็มๆอืม
เฮ้ยแต่พอเกียร์สี่แล้วนุ่มเนอะ หนึ่งสองสามสี่เออพอเกียร์สี่แล้วนุ่มขนาดเลยอะ
<laughs> มีการนับด้วย
อืม
ไปเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันละเนาะ
บีดแต่มันนุ่ม เดี๋ยวมันหก
ไปละตอนนี้สายฮาออกเดินทางแล้วผมก็จะไปคันนี้ครับ โอเคไปเดินทางครับ
ฮะ
ฮะ
ช่องงออย่างอ่ะหวยจะออกอะ
อืมเนี่ยกันเนี่ยกันหนึ่งหนึ่งห้าห้าเนี่ยกัน
ช่องอยู่นะช่องอยู่นะช่องอย่างร่ำเหลือ
แต่กี้ตาเลินขวบแล้วกำแล้วเนาะ
เออ เออ
ขวบของกัมมาตะ
แล้วขวบกำมะ
ครับอีกอ่ะ
เอ้ยกำกำมา
อ่า
โอ้สุดยอดกันเดี๋ยวก่อน
สุดยอดกัน
<laughs>
เอามาจุคนเท่าอ่ะ
เอามาจุกันเท่าเลย <laughs> อ่าเดี๋ยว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 ผู้จัดการขึ้นแล้ว
ไปวนเอานะตะเอาไปวนนี่หรอมะ
<laughs> เอาสิบนสักรอบวะตาเลิน
อี
อีว่ะอีว่ะ
เออ จัดกะ
เอาเตะเอ้ย
จัดกะรออย่าง ไหนไหนกันไหนไหนละปุ่นอย่าคำโขดขึ้นบ้านไปปุ่นละ
เฮาเฮาจะโดนด่าไปด้วยกัน เปิ้นเปิ้นเปิ้นว่าเราไม่ทิ้งกันหนูเฮาก็มาทิ้งกันตา
เออ
คนคนละครึ่ง
คนละครึ่งเนาะ
อันนี้เอามาเซอร์ไพรส์ได้เตะอะ
เซอร์ไพรส์พร้อมคำด่า
เอาคำด่า
เดี๋ยวกลับกันเนาะ
<laughs> ตึงว่ะแข่งตึงอ่ะตะเลิน
ฮะตึงอยู่ตึงอยู่
ต้องลงแล้วเข็นกะตะเลิน
ลงแล้วเขียนตา
ตายแล้วถ้า
เอา
ถ้าเป็นบิ๊กไบค์ที่ล้มแปะไปเรียบร้อย <laughs> เอาอึ๊บ <laughs> <laughs>
อีกหนึ่งละ
นี่ก็เหลือกินแล้วอ่ะ
นี่ก็เกียร์กินแล้วเนาะ เอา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 ละเอาละเอาละ
เอาละเอาละเตะเว้ยเตะเว้ย
เอาละเอาละ เป็นงึงงึงงักงักมันเป็นงึงงึงงักงัก โอ้ไหวแล้วก็ตะเลิน
ไปอยู่
ไหวอยู่เนาะไหวย่องไหวแย่งเนาะ
อืม
โอ้เขาถ่าเฮ้ย ถ้าขึ้นขวบได้กับไปได้อะ
ตาเป็นคาดอยู่แล้ว
เออ
ขับง่ายตาเก่งคาด
เขาถ่าอยู่เนาะ
สมัย สมคนสมัยก่อนมันขี่คาดทั้งนั้นไง มันเครื่องสมัยก่อนอะ
มันก็ขี่ม่วนอยู่ครับ แต่ว่ามันไป
สำหรับประจายอะวิบากอะ
เออ
ขี่ไปแอลแบบลุยๆอะ
ลุยๆเนาะ
คันนี้แหละแต่ถ้าขี่ในเมืองอะ
คันนี้ขี่สบายกว่าครับ พี ซีเอ็กซ์
หนุ่ม
ขี่สบายกว่า
ระยะไกลแบบนี้นะอันนี้หนุ่มเพราะใส่ฮาขี่มาช่วงช่วงแม่ริมมาถึง แม่จาเนี่ยเปิ้นจะทำถนนใหม่สายฮาก็เลยมาขับด้วยนะเพราะว่าเป็นรถมีคาด
อ่า
เพราะว่าวันแรกอยู่สายฮาเข้าคาดมาค่อยถนัด
อืม
รอเป็นสักเดือนก่อนเนาะตอนนี้สายฮากำลังไปซีใบขับขี่อยู่
ซีใบขับขี่อยู่อะ
ซีใบขับขี่อยู่ใบขับขี่กำลังออกดอกอยู่
อ่า
อืมสิ้นเดือนไอ้สิ้นเดือนว่ะกลางเดือนสิ้นเดือนเนี่ย
กลางเดือนเดือนหน้านี่ผมออกทริปเนาะ
สายฮาจะได้
ออกทริปแบบไกลๆเลย
ก็ถ้าใบมันหล่นก็ ไปเลยค่ะ
ดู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 ตะเลิน ปื๊ดปื๊ดเลยนะ <laughs> มันธรรมดาเนี่ยคนเฒ่าเลยนะ
เฮ้อขนาดอ่ะ
เฮ้อขนาดนั้นเฮ้อมันใครกับโม โอ้โห ดับไปเสียบ เป็นลายละตาสู
มาอยู่มือมาอยู่ใส่ห้ากับนี้แหละ
ไม่อยู่มันมันมันบอกให้เข้ามือจ้ะ สนใจคันนี้นี่สามล้อนี่แล้วโอ้มันกว่า สามล้อมันกว่าตาเลิน
นะ
สามล้อมันกว่า
ไว้นะเดี๋ยวได้
อัน
เออ ครับ
เรียบร้อย
ตาเก่งอยู่แล้วเรื่องคาดอ่ะ
ตาเก่ง ป่ะเดี๋ยวไปเสาะกี่เข้าดี
ราคาเป็นสบาย
ชอบเหรอคะ
กว่าสิฮะ
อืมชอบอ่ะ เอากันนะพี่
กันนี่กับกันนี่เอากันไหนสีแดงกับสีเขียวน่ะ
โซกันนี่พวกยังสกันนี่กันเลยเนี่ย
<laughs>
ถ้าเอ็นเกินมันยกยกสอง
ลุงพูน
ฮะ
ตัวน่ะ
ลุงพูนต้องตื่นฮือตันเมื่อเจ้าตื่นก่อนตาเลินนะ
โอ้ยยัง
รถกันนี่ จะห่มผ้าจะกางมุ้ง
กันยังครบ
กันยุงโคบ
การยุ่งของ
เดี๋ยวยุงจะครบล้ออยู่
เดี๋ยวตะเลินอย่ามานอนเฝ้านะ
มาดูนี่ลุงพูน
ฮะว่าไง
ลุงพูนไข่หัน สมบัติตาเลินอ่ะ
เสียวคนเท่าเหรอ
เนาะ สมบัติตาเลินนะ
โอ้โห
นี่
หล่าไม่เลยอ่ะ
ใครจะมาขโมยสมบัติตาเลินนะ กีมนะ มาไหวค่ะ
เอาหมอย
ติดขนาดตีหัวตัดนั่นก็ยังมาไหวค่ะมันต้องมาลักเมีย
เออ
คนเนาะ เอาอิดมาได้อะ
คิดได้เลย
อืมอิดมาได้อะ
ขนาดเก่าขนาดนี้นะเนาะ อันนี้ซูเมอร์เอกนะเก่านะเนาะ
อันนี้ก็มันรอดอะ
เออ
ล่ามมด
ละหมดเนาะละหมดเนาะ
ล่ามมด
ทำให้ที่ของคุณใหญ่หลอดหลอด
<laughs>
หลอดมาติดกันหลอกของคุณ
ตาเลินครับ เอามุ้งไปกางเหอะปะ
ไปหนู มาดูขนาดนั้นล่ะ
เออ ไหวไหว
แต่ก็ดีเนาะคนห้าโขงเนี่ย
เออ โอ้มาใส่ฮะ ถึงเวลากี่เข้าแล้ว
หอมชุย
หิวขนาดแล้วครับยายคำเนี่ยอย่างกินในวันนี้
ๆมีคำเนี่ยกินรอ
อืม
เก่งผักกาด
โอ้โห หอมหอม
แม่นละ เก่งผักกาด
นี่แกงผักกาดกะ
เจ้า
มีแค่แกงผักกาดอย่างเดียวเนี่ยเนาะ
มีอย่างอื่นตัว
มีอย่างอื่นถั่วเน่ามีก่อ
ฮะ
น้ำพริกถั่วเน่ามีก่อ
ไอ้คำมีน้ำพริกตาแดง
อืมอ๋อถึงว่ามีบักกอกครับ เมื่อกี้ผมเห็นบักกอก นี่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  โอ้ปะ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 มันนั่งกี่ข้าวครับ
ตักมากินมีน้ำย่าง
มีอย่างครับ
น้ำหมายแห้งนี่หว่ะ
อ๋อโอ้โหอันนี้กระเด็ดเลยเนี่ย
แกงแกงปลาทูใส่มะเขือค่ะ
อืมเนี่ยอ่ะอันนี้อันนี้ลำครับ
แกงมะเขือใส่ปลาทู อร่อย
อันนี้อร่อย
แกงแห้ง
มันจะเป็นเป็นแกง
ก็คือ
แกงมะเขือพวง
แม่งละไทยใหญ่บ้านฮ้องมาแหงโค้งไง
มะเขือ ใช่อันนี้มันท้องอย่างแกงมะแว้งใส่ปลาทูอืม
เออเออ แม่นละหน่วยมาแหวงค่ะนี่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 หน่วยจะเป็นนี่เวลาเก่งก็ใส่ดึงพวงแบบนี้เลยค่ะลุงวุ้นนี่
ครับหน่วยมะแว้ง ลูกมะแว้ง ถ้าเป็นคนเมืองพระฮ้องบะแขว้งขมครับ แกงบะแขว้งขมใส่ปลาทู
อ่ามันพอมาเก่งแบบนี้แล้ว
ความขมมันจะลดลงเนาะ
ความคนจะลดลงแต่ว่ามันจะขมแบบกลมกล่อมอ่ะ
ครับขมแบบกลมกล่อม
แอะแอะแอะเออเนอะ แอะ มันขมแบบกลมกล่อมอ่ะ
อืม รสชาติดีเลยเนาะ
อืมกินกับเครื่องแบบนี้นะ
อืม
แต่ก็จะขม ขมแบบจี๊ดแต่ว่ากินผสมกับปลาทูกับมะเขือมันจะกลมกล่อมเข้ากันเหมือนดีลุงเด่นนะ
อืม เอาอันเลยเนาะ
มันจะกลมแบบ เขามีข้าวเกลืออย่างลุงมุน
อ่า
กินข้าวค่ำด้วยกันค่ะ
กินข้าวค่ำ ข้าวดึก หิวมากเลยครับ
วันนี้มาได้มีวิธีทำเนาะ
อ่ะ
จะมี
วันนี้หลักๆเป็นการเดินทางครับ เดินทางจากแม่ริมมาสู่เชียงดาวโดยรถมอเตอร์ไซค์สองคันมาคนละคัน
ค่ะ มีสองรุ่นเนาะ
ครับคนละคันมันกว่าครับพี่น้องเหย
แม่นละ คือ อ่าถ้าคนขี่เนี่ย จะสบาย
จะมันจะสบายครับ มันจะสนุกกว่าอ่า
ถูกต้องมันเห็นมันเห็น
ถ้าเป็นคนขี่
มันเห็นข้างหน้าเนาะแต่คนซ้อนเนี่ย
อืม
จะลำบาก
มัน ลำบากตรง
เวลารถโดดก็มารู้ว่ามันโดด
นี้
เราก็ต้องเฮ้ย
นั่งดีๆครับ
<laughs> แต่พอ รถเลี้ยวเราก็มารู้แหมว่ามันจะเลี้ยวคนซ้อนจะ
อืม
มาสนุกเลย
อืม
จะมาสนุกเลย
มันสนุกเลยเนาะ
ค่ะสายฮาชอบเป็นคนขับมากกว่า
อืม
ถ้าจะสนุกแต่ว่า
ก็เลยออก เอ็ม เอ็กซ์ Msx นะครับ
ค่ะลุงพูนบอกว่าออกทริปเลยลุงพูนก่อนว่ะ ในเมื่อจะออกทริปก็ต้องมีคนละคัน
อืมคนละคันเนาะ
ค่ะ ว่าสายฮา ก็ชอบอยู่นะที่จะซ้อนแต่ว่า
แต่มันบ่มีไอ้ Msx เนี่ย เวลาไปเนี่ยต้องใส่เอาของใส่ในกระเป๋าครับไม่ก็แบกไป
อ๋อ
แต่ว่า
มันมันเหมือนที่มีที่ใส่ของเนาะ
เออ ถึงว่าเจ้าของคนเก่าเพิ่นถึงขายครับ เพราะว่าเจ้าของคนเก่าเป็นผู้หญิง แล้วทีนี้การที่เพิ่นไปตลาดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ถูกต้อง ช้อปปิ้งไง
ช้อปปิ้งเนี่ยเวลาเวลาจะเอาของกลับบ้านเนี่ยมันเหมือนมีที่ใส่ครับ
ไม่มีที่ใส่ของ แต่ผู้ชายมันเหมือนช้อปปิ้งไง
เออเพิ่นไปช้อปปิ้งขี่ไปเฮี้ยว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 
อืมถูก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 
ขี่ไปอวดสาว ป้าสาวปุ๊บวิบวิว
วิดวิวเมียอยู่หลังรถตบหัวลงคว่ำเลย
<laughs>
เป็นงอโอ้ยลุงพูนโดนอย่างมั่วใส่แฮะหน้ามืดเลย
ไปกี่เข้าครับท่านผู้ชม เข้าด้วยกันครับ
มีแกงน้ำหมะแห้งของไทยใหญ่นะคะ ถ้าเป็นคนเมืองก็ มะแขว้งเนาะมะแขว้งใส่ปลาทูใส่มะเขือ
อืม มันลำตัดปลาทูนะครับนะครับ
<laughs> ว่าไป
เนี่ยคำตะเลินกินละ แล้วก็ขึ้นไปนอนแล้วครับ ตอนนี้มันดึกแล้วเนาะประมาณสักสี่ทุ่มได้แล้วมั้ง
เอามาแบ่งเอามาแบ่งกันโดนด่า ตาเลินแบ่งหน้าแห้งอยู่
เคลียร์กันเองเด้อลุงพูนบ่เกี่ยวครับลุงพูนได้ออก
ตาเลิน
ลุงพูนลุงพูนแค่ป้ายยาหน่อยเดียวมาได้
ตาเลินก็ค่ายได้สายฮาก็ค่ายได้กันนี่นะ
ที ทีแรกนะครับ ผ่านไปไปกินก๋วยเตี๋ยวครับ ผ่านร้านปุ๊บ สาหาสาหา รถที่สาหาอยากได้อ่ะ พอแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเลยเออเมามาดู ผมก็เลยลองเลี้ยวรถเออไปดูให้หน่อยกะของชอบเจ๊กะผมก็เลย
เป็น
กลับรถมา
เป็นร้านของรุ่นน้องของลุงพูนบ้านลุงพูนกันหามเนาะขาย
ครับ
เป็นมือสองเนาะ
ครับมือสอง
ซื้อ
มือสองได้เหมือนมือหนึ่งเลยครับ
ค่ะ
ไม่หกพัน
เจ้าของเก่าว่าเป็นผู้หญิงอะดูแลรถอย่างดีเลยเนาะ
ใหม่มากเยี่ยมเลยอะ
โอเค
เหมือนออกมาเนี่ยเหมือนเหมือนรถมือหนึ่งเลย
ดึกแล้วเนาะ
ดึกแล้วครับ ดึกอะละละ ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จบด้วยนี่เนาะ
วัน วันผูกเขาจะไปที่ไหนกันนั้นก็ต้องคอยติดตามครับผม